สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube นะครับ วันนี้ผมมาเจอ แปลกใจมากนะ หรือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ทราบนะ ผมเจอบิ๊กซีนะ บิ๊กซีมินินะครับ อยู่ที่ นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะพร้อมกับตู้ ATM ด้านนู้นนะ เป็น K-Bank กสิกรไทยนะ นั่นแสดงว่า ธุรกิจไทยก็ เข้ามาทำหากินในเมืองลาวด้วยนะครับ นี่ เห็นมีเซเว่นเซเว่นนะ แล้วก็บิ๊กซีน่าจะมาก่อนเซเว่นอีกนะ ได้ข่าวว่ามี36สาขาอยู่ในสปป.ลาวนะครับ นี่เลยครับ อันนี้สาขานครหลวงเวียงจันทน์นะ นี่ ก็จะมีสินค้าไทยนะแบรนด์เนมของไทยนะ เยอะแยะมากมายนะ ผมจะพาเขาไปดูนะครับว่า มีอะไรขายบ้างนะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับบิ๊กซีครับ นี่เลย เอามาเจอนี่เลยครับ มีไวน์ขายนะ มีพวก ของกินของใช้นะครับ มีขนมปัง มีนม นี่ครับบิ๊กซีมินิมีโปรโมชั่นนะ จับต้องได้นะ เครื่องใช้ไฟฟ้าราคา ลดราคาสุดๆเขาบอกนะ นี่น้ำดื่มของหัวเสือนี่ของลาวเขา น้ำทิพย์นะมีน้ำทิพย์ด้วยโอ้น้ำทิพย์นี่น่าจะเป็นแบรนด์ไทยหรือเปล่า นี่ครับ แต่ว่าไม่ได้แบบคนเยอะคนแน่นเหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะ ผมสังเกตดูนะ เหมือนกับอีกแบรนด์หนึ่งนะ ตัวนี้ก็จะมีพวก ตู้แช่นะ มีเครื่องดื่ม
Ja, sikkert.
อะไรต่างๆ
Det kunne faktisk være rigtig godt med god aloe vera vand.
นี่ พันเน่ ฮานามินะ กรอบกรอบ โอ้มีนี่ด้วยนะครับ นี่โอแก่นะ
Tog du også vand til mig?
มีกาแฟ มีมันฝรั่ง มีนมนะ ตัวนี้เป็น พวก เครื่องดื่มเย็นๆนะครับ อ๋อ นี่นมไทย นี่ผมจะลองซื้อนี่ดู นี่นะน่ากินน่ากิน 9,000 กีบ วันนี้ 9,000 กีบ 9 2 18 บาทนะ นี่ครับ อยู่ที่บิ๊กซีนะ มินิบิ๊กซีนะ 9 2 18 18 บาท อันนี้เป็นแพ็ค 4 4,000 4 2,800 80 90 บาท ประมาณนี้ เป็นแพ็คนะ โอ้มีกิมจิด้วยครับ มีแซนด์วิช มีหมูยอ หมูแผ่น นี่ครับแบรนด์ไทยทั้งนั้นเลยนี่ นมวัวแดง วาตามิ นม ที่เซอร์ไพรส์มากเลยคือจะเป็นATM นะ K-Bank นะอยู่ด้านหน้านะ เนี่ย บิ๊กซีครับบิ๊กซี นครหลวงเวียงจันทน์นะครับนี่ ว้าว18 บาทครับ18 บาท มีน้ำแข็งนี่ K-Bank อยู่นี่นะ ให้คนได้ดูคลิปได้ตาสว่างบ้างนะ เดี๋ยวจะหาว่าแบรนด์ไทยไม่ได้เข้ามาเนาะนี่ครับ บิ๊กซีแล้วก็จะมีห้างใหญ่เกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะถ่ายพรุ่งนี้นะ เป็นห้างบิ๊กซี เขาเรียกอะไร บิ๊กซีห้างใหญ่เลยนะเป็น hyper super market เป็น department store ใหญ่นะครับ กำลังสร้างอยู่เนาะแต่นี่เป็น บิ๊กซีมินิเป็นสาขาย่อยของเขานะ ก็ ขยายสาขามา จนถึง30 กว่าสาขาแล้วนะครับ นี่อะไรเอ่ย งานอะไรสักอย่างนึง นี่ครับ อันนี้แบรนด์ทุกคนก็น่าจะรู้เนาะนี่ครับของไทยนะ 6,000 กีบนะมาม่าของเขา6 2 12เฮ้ย ทำไมแพงกว่าไทยอ่ะ 6,000 กีบ6 2 12 บาทเหรอ ของไทยยัง6 บาทอยู่เนาะ นี่ครับ อ๋อแสดงว่าเป็นนำเข้านะเขาเลยแพง2 เท่านะ ที่เมืองไทยน่าจะถูกกว่านะ นี่ครับนี่ รสชาติที่หลายๆคนชอบนะ วันนี้มันมี มาม่าโคเรียนะ 14,000 10,000ก็2 20 บาท 4 2 8 28 บาทนะเป็นซองใหญ่นิดนึง นี่ อันนี้เป็นคัพนะมาม่าคัพ อันนี้ให้เห็นราคาเลยนะ 12,000ต้มยำกุ้ง 12,000 10,000ก็20 2 2 เป็น 4ประมาณ20 กว่าบาทนะ ถ้าเรียกกลมก็คือ14 บาท แต่ตอนนี้ค่าเงินไทยมันขึ้นเนาะ นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ บิ๊กซีมินินะฮะเดี๋ยวผมไปจ่ายตังค์ก่อนเนาะ นครหลวงเวียงจันทน์ครับผม นี่